สบายดีมาทุกคนกลับคืนมาพบกับแม่แฟดและน้องสวยคำพี่น้อเมื่อนี้อากาลดีพาลูกๆออกมาลิ้นหลังบ้านแล้วก็มาปอกวักสรีอยู่หลังบ้านวักสรีหาเขาได้เอามาไปฟาร์มไหมไหมสุดๆมาปอกเปลือกมันออกแล้วมาแกะขุนมันออกเนาะ จะเป็นเนื่งกินมาเดอมาเดอกินมักลีน้ำกัน gonna hot and good the ซื้อมักซลีมตัตเตฟารม yeah, yeah, yeah. มาซาวมานบอกจะมาเนื้อไป really really จาก,กินอากาศดีฮารุมาลิ้นหลังบ้านกแเ้วก็เป็นเนึ่งมาเดอมากินมักซลีน้ำกัน Mom, สดสด

แก่มันออกมาเด้อแกมันออกเหมือนโค้อากาศดีบได้ไปใส่เพราะว่าส่วงนี้กับ่วงอะไรเงี้ยเจ้าบายัางให้ไปใส่ธรมารมดาแต่ละปีก็ฮาราเดก็ฮานไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวไปลิ้นอยู่ตั้งรัดปีนี้บได้ไปใส่ลูกลิ้นอยู่บ้าน <Yes. S 1> อยู่หลังบ้าน yes. Yes. อยู่เคทอม นี oh. What? ่เดตอนนี้มามียังไ่เก็บเก็บมันออกเหมือนไปขดดดึงมันออกเหมือนนี่จ้เห็นอย่างเช่นไงออเด็กหิ้ e น e ่โอ d ตอนนี้มามี่บอกให้มันดึงว่ามึดว่า l hairs? มักสลีเขาเจ้านะสรีไม่กล้าเอามาเฟาไม่กล้าง่างงามบนฟูมลิี่สิเบิงอากคนมาเบิงด้ เนี่ยมลบัคซ์ลีกัเจ้าอยู่ฟาร์มว่านวานน่าแกรกรี่แล้วก็เขี้ยวมันกางามอกมีเกาะแดดดีว่าเป็นผู้ใดกูบัคซ์ีต้อง เราไม่ม uh, ีเที่ยงงามใช่ปหม Yeah <laughs> No missing teeth like me I have two missing teeth and I can't plant any um corn any corn because yeah because I'm pretty sure he's just kidding ถ้าเจ้าบอกให้ล้มกันนะ when you you plant the the corn they say no talk eat talk the corn come out no teeth What I think that's a myth I don't know what's myth สงสัยเป็นทูระะบองามมาเด้อมาเด้อมาเอามาเอาไปกินเด้อ What farm did we go to? Farm we What farm did you go to? อย uh, ู่แคนส์เติรนอเมริกันฟาคนเมกลาฟาร์มคนของคมก McDonald's farm. E I E I O. And on farm he has little kids. Timmy, less singing, more talking. No, less singing, more. No, less. No, less talking, more doing. Less singing, more doing. Yeah. We talking a lot. It was too sweet. เซ่อหวานเมื hmm. how, was, you, you uh ่อ huh. ค uh ืน huh. น uh ี huh. yeah. mm ่ทำมินิคอนอยู่อยู่ฟินิกส์อ่าฮะอ่าฮะเย้เอ้า